ยกมือ ตาทิพย์ค่ะคนไหนคะตาทิพย์ ข้างหลังคนนี้เหรอคะ
ไหนครับ เสื้อชมพูเสื้อสีชมพูข้างหลังโอ้โหเชิญครับเชิญครับ
สีชมพูข้างหลัง มาเลย เรามาวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
มา เชิญครับ
คนสุดท้ายของเราของข้อนี้นะคะดูซิจะตอบได้หรือเปล่าใครมาไม่ทันเกมนี้เดี๋ยวเกมหน้าเดี๋ยวเรามีเกมแฟนพันธุ์แท้ ซึ่งเกมนี้นะคะกรี๊ดกร๊าดแน่นอน
ได้
เดี๋ยวรอเล่นกันอีก
เพราะฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์ได้ตอบเหมือนกันหมดนะฮะ
ถูกมาแล้วนะคะข้อสุดท้ายของเราดูซิจะตอบถูกไหมนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวยืนประจำจุดให้ดิฉันเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชื่อคุณอะไรเอ่ย ผักบุ้งผักบุ้งรู้เหรอตอบว่าอะไร เฮ้ยมั่นใจไหม
ใช่เปล่า ใช่หรือเปล่าอะไรมีหนามอีกอะไรมีหนามอีก
เออใช่เปล่า
ขนุนตอบไปแล้วไง
เขาตอบไปแล้ว มั่นใจว่าถูก
มั่นใจก็ถูกเลยครับขอบคุณครับ
ด้วยค่ะไหนเราก็ไม่ทำให้เขวนะคะ
ครับผม
ถ่ายรูปกันยืนประจำจุดถ่ายรูปกันก่อน
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ โอเคอ่ะเกมแรกจบลงแล้วแต่ว่าอย่างที่บอกยังเหลืออีกหนึ่งเกมนี้เมื่อวานฮือฮามากกับคำตอบ
เหรอ
เดี๋ยวดูซิ
มาเดี๋ยววันนี้
วันนี้จะฮือฮาไหม
ลองดูครับ
โอเคเป็นเกมแฟนพันธุ์แท้นะคะเดี๋ยวฉันจะอ่านคำถามแล้วก็เดี๋ยวจะส่งสัญญาณว่าใครจะขึ้นมาตอบดีเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมอย่าเพิ่งตอบ
ถูก
จนกว่าจะให้ยกมือแล้วค่อยขึ้นมานะฮะ
ใช่โอเคอ่ะเดี๋ยวเราอ่านคำถามเลยค่ะข้อที่หนึ่งค่ะนะคะถามว่าภาพยนตร์แนวต่อสู้นะคะของคุณหมากเรื่องแรกนะคะชื่อว่าอะไรและปีพ.ศ.ใด
โอเค
เรื่องอะไรนะคะภาพยนตร์นะคะ เรื่องแรกของคุณหมากค่ะโอเคดิฉันเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วล่ะคำตอบ
ครับ
เอาให้ไวเอาให้ไวตาที่ฉันอยู่ตรงนี้แล้วใครตอบข้อนี้ได้ให้ เอามือปิดตาค่ะ
ผมเห็นครับผมไม่
เสื้อดำเสื้อดำ
ไหนไม่ผม นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
มีสองดำดำไหนคะ
คุณนั่นแหละคุณนั่นแหละผมไม่เห็นใครเลยผมเห็นเสื้อคุณโดดเด่นมากเลยตอนเนี้ย
ทำไมถึงมีเสื้อโดดเด่นไหนต้องมาดูหน่อยละ โอ้โห
โอ้โหไหมโอ้โหไหม
ถึงว่า โอ้โหเลย
เสื้อคุณเขาโดดเด่นมากนะฮะคำตอบก็อยู่บนเสื้อแล้วล่ะ
ตอบว่าชื่อเรื่องอะไร จอมขมังเวท2020เป็นคำตอบที่
ถูกต้องคร
ขอเสียงปรบัมือด้วยค่ะ
บ ภาพยนตร์นึกว่าจะมีใครเป็นคนตอบไม่ได้
เดี๋ยวถ่ายรูปกันยืนประจำจุดให้ดิฉันเนาะถ่ายรูปกันค่ะมองกล้องตรงกลางทีมงานเลย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคำถามง่ายไปไหมเนี่ย
เออง่ายเอาอ่ะเอายากขึ้นนิดหน่อย
อ่ะต่อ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 
ยากขึ้นนิดหน่อยนะคะข้อ2ค่ะนะคะถามว่าละครเรื่องสามหนุ่มเนื้อทอง
โอ้โหหลายปีแล้วเนี่ยหลายปีแล้วนะ
เห็นไหมยากไหมยากไหม
ยากแล้วยากแล้ว
คุณหมากปริญรับบทเป็นใครขอชื่อจริง
จำได้ไหมจ๊ะจำได้ไหมจ๊ะ
ชื่อจริงขอชื่อจริงด้วย อ่ะขอความไวแล้วล่ะคราวนี้
เรายังต้องคิดนานเลยเนี่ย
จำไม่ได้
เอาเลยครับเอาให้ยกมือดีกว่า
อ่ะใครตอบข้อนี้ได้ให้ ยกมือ ทางนี้อ่ะอยู่ตรงนี้มาเลยค่ะมาเลยข้างหน้าเวที
ใกล้มากเชิญครับ
ใกล้มากมาเลยนะคะ
อย่าเพิ่งตอบอะไรเรา
อย่าเพิ่งตอบ
อ่ะจำได้ไหมครับ
ตอบว่าชื่ออะไร
ที่ตอบยาวด้วยกิจชัยเป็นบอสกิจชัยครับผม
กิจชัย เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ สุดยอด
ขอบคุณครับง่ายอีกแล้วเนี่ยง่ายอีกแล้ว
ก็ยังไงอยู่เดี๋ยวเราของรางวัลยืนถ่ายรูปด้วยกันนะคะ เอ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังอะไรกัน ขอบคุณค่ะ
เอายากๆหน่อยขอยากๆมาตอบมา
ข้อนี้ยากที่สุดแล้วล่ะ
ครับ
ข้อนี้นี่นะคะยากที่สุดแล้วล่ะนะคะถามว่าละครนะคะเรื่องคมแฝก คุณหมากรับบทเป็นใคร
โอ้โห
แล้ว ท่านใดเป็นนางเอกเรื่องนี้
บอกว่าขอยากๆไง
นี่ยากสุดแล้วนะยากสุดแล้วยากสุดแล้วเนี่ย
โอ้ เหรอ
ใครดีใครดี
ได้ดูไหมฮะได้ดูเรื่องคมแฝกกันไหมครับ
ไม่ได้ดูแน่นอน
โอ้ขอบคุณครับผม
อยู่ที่ว่าจะดูกี่ครั้งเท่านั้นเองอ่ะใครตอบข้อนี้ได้ให้ เอามือปิดปากค่ะ
โอ้ยเห็นแล้วคนนั้นแหละมีคนเดียวเลยคนเดียวเลย
เดียวเลย มา มาจะตอบได้ไหม
จะตอบได้หรือเปล่า
มันยากมากเลย
คือถามทั้งชื่อทั้งนามสกุลทั้งชื่อเล่นชื่อจริงชื่อฮะ
เยอะไปเยอะไป
<laughs> เราเล่นเราเล่น
เราเล่นเราเล่นอ่ะยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ มันยากมากเลยเนาะยากเนาะ ยากมากอ่ะคมแฝกค่ะคุณหมากรับบทเป็นใคร กันเกรียงไกร กันเกรียงไกร
การเกรียงไกร
นางเอกค่ะนางเอกเรื่องนี้ที่คู่กับคุณหมากชื่อว่าอะไรตอบเข้าไปดังๆ คิมเบอรี่แฟนพี่หมากค่ะ ทำไมชื่อยาวจังเลย
ชื่อยาวเนาะ
ชื่อยาวอ่ะ
อ่ะ
แล้วเป็นคำตอบที่
ถูกต้องครับ
สุดยอดเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ต่อไปข้อ4
ต่อไป
ข้อ4ต่อเลยเนาะในละครเรื่องคลื่นชีวิตค่ะ
เพลงที่ผมร้องเมื่อกี้เลย
ใช่ใช่
มาเลย
คุณหมากนะคะรับบทเป็นใคร และนางเอกท่านใด
โอ้โห
อ่ะความไวแล้วล่ะ
ชื่ออะไรอ๋อ จำได้แล้วโอเค
ใครตอบข้อนี้ได้ให้ เอามือจับหู ตรงไหน
ไหนไหนไหน
ตรงกลางเสื้อขาวใช่ไหมคะที่ใช่ไหมคะ
นั่นแน่ พอดีใช่ใช่ใช่
อยู่ตรงกลางเลย มาเลยมาเลยจะตอบได้ไหมตอบได้หรือเปล่า ประจำจุดให้เราเลยนะอ่ะรับบทเป็นใครคะ
เฮ้ยจำได้ทั้งนามสกุลเลยเหรอ
โอเคเก่งเก่งแล้วก็นางเอกล่ะ
โห อ่า
ยาย่ารับบทเป็นใครนะรู้เปล่า ยาย่าเป็นอะไรสิเดี๋ยวน้องเครียดเอาคำตอบแค่นี้ก็ถูกแล้ว
อ่ามิสซี
มิกซี
ครับผม
เป็นคำตอบที่
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ถูกต้อ งเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันยืนประจำจุดให้เราเนาะ
ครับผม
คราวนี้ข้อสุดท้าย
โอเคขอบคุณครับ ข้อสุดท้าย
พูดถึงเพลงประกอบละครบ้าง พูดถึงเพลงประกอบละครบ้างนะคะเพลงประกอบละครนะคะเพลงนี้อย่ามองมาได้ไหม
ครับ
ทำไมกรี๊ดคะ
เอาอีกแล้ว
คุณหมากปริญค่ะร้องคู่กับนางเอกท่านใด
อย่ามองมาได้ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่
และประกอบละครเรื่องใดค่ะ อ่ะ
อ่ะ
ขอความไวแล้วล่ะ ใครตอบข้อนี้ได้ให้ ยกมือ ชมพูฝั่งโน้นค่ะมาเลย
อยู่ที่ว่าจะตอบได้ไหม
ถ้าคนนี้ตอบไม่โดนใจนะไม่ได้แล้วนะตัวเองต้องตอบโดนใจเขาคาดหวังคำตอบกันข้างล่าง
ตอบ ข้อสุดท้ายแล้วด้วย
เอาให้โดนใจแฟนคลับเขาด้วย
สวัสดีครับ
อ่ะ
ครับ
ตอบว่านะคะ อ๋อเราคู่กับ แฟนพี่หมากค่ะ
ไม่ตอบชื่อเลยนะ เราพูดกับ
คิมเบอร์รี่ค่ะ
ถูกต้อง
พี่คิมมี่คิมเบอร์รี่เป็นคำตอบที่ถูกต้องละครเรื่องอะไร ความในคนครอบครัว เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
ค่ะ สุดยอด
โห รวมมิตรละครฮิตเลยนะวันนี้
ร้องได้ไหมร้องได้ไหม ได้ด้วยไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้เขาหน้าอย่าให้ร้อง <laughs> เอามองกล้องเลย โอ้เรียบร้อยขอบคุณค่ะขอบคุณทั้ง5ท่านด้วยกับคำถามแฟนพันธุ์แท้ เป็นคำถามที่ยากมาก
ครับ ยากมากคราวหน้าเอายากกว่านี้อีกนะบอกละ
ได้ นะได้เลยโอเคค่ะเดี๋ยวช่วงนี้คุณหมากค่ะก็มีคุณลูกค้าเนาะเป็นคุณลูกค้า VIP ที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับเรารวมถึงคุณลูกค้าที่สมัครแพ็กเกจในงานในช่วงที่คุณหมากขึ้นบนเวทีด้วยแล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะคะที่10ท่านที่ได้ของ
ครับผม ครับ
แล้วเราถัดไปนะคะคุณจิ๊บคุณเจค่ะ อย่าเพิ่งไปก่อนอย่าเพิ่งไปก่อนคุณจิ๊บคุณเจค่ะเรียนเชิญก่อนค่ะ เดี๋ยวขอ อ๋อมีลูกค้าใช่ไหมคะไอ้เจ้าแม่มีลูกค้ารีบมาต่อเลย คือผู้บริหารของเรานะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะดิฉันขอ
อาหารที่มีประโยชน์นะฮะแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆนะครับผมแล้วก็ถ้าใครกำลังมีโอกาสจะไปเที่ยวใช่ไหมปลายปีแล้วนะฮะถ้าใครจะไปเที่ยวแต่ว่าอยากได้รูปร่างที่กระชับที่สวยงามนะโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับผมมาที่นี่ได้เลยที่นี่เขามีผู้เชี่ยวชาญทำให้นะครับผม
ใช่ ดูแลตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลยนะคะเรื่องของผลงานด้วยให้พวกเราได้ติดตามการฝากนิดนึง
ครับ ครับวันพุธพฤหัสนี้นะครับก็ช่อง33นะครับผมตราฟ้ามีตะวันครับแล้วก็เรื่องถัดไปก็เป็นเกมล่าทรชนนะครับฝากติดตามด้วยครับ
แล้วก็อย่าลืมเนาะเจอกันครั้งหน้าที่เซ็นทรัลพลาซ่าพระราม 2นะคะเจอกับคุณหมากในวันที่
ถูกต้อง
6วันที่ 6 นะคะ 6 ธันวาคมโอเควันนี้สนุกสนานมากเลยขอบคุณคุณหมากมากเลยนะคะ
ครับ ขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือและกรี๊ดให้กับคุณหมากปริญค่ะ
ขอบคุณมากครับทุกคนขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะโอ้โหวันนี้สนุกสนานสุดยอดจริงๆค่ะกดติดตามกดถูกใจไว้นะคะที่หน้าเพจ Facebook และใน IG Slim Concept Thailand เราจะมีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องอย่างครั้งหน้าค่ะนะคะเจอกันในวันที่ 3 ถึงวันที่ 9 นะคะที่สาขาเซ็นทรัลพลาซ่าพระราม 2 นะคะก็ได้เจอคุณหมากเนี่ยในวันที่ 6 ธันวาด้วยก็ไปสนุกสนานกันนอกจากนั้นเราก็จะมีแขกรับเชิญอีกหลากหลายท่านเลยที่จะเข้ามาร่วมงานกับทาง Slim Concept ของเราและในวันนี้ไปเก็บภาพบรรยากาศเพิ่มเติมได้เนาะที่หน้าเพจ Facebook และใน IG เช่นเดียวกันค่ะงานของเรายังไม่จบค่ะยังอยู่ตรงนี้จนถึงวันที่ 25 พฤศจิกายนใครที่บอกว่าอยากได้ตัวช่วยทางลัดในการดูแลสุขภาพภายในแบบองค์รวมดูแลเรื่องของรูปร่างแล้วก็ผิวพรรณด้วยนวัตกรรมที่มีความปลอดภัยและเห็นผลชัดเจนตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำมาที่นี่ค่ะแวะมาสอบถามมาขอข้อมูลมาทำความรู้จักกับเราก่อนยังไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะมาขอข้อมูลกันก่อนเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่หนึ่งเนาะเดี๋ยวเราจะเจอกันต่อช่วงหน้าค่ะกับ Slim Concept Health and Wellness Center สำหรับช่วงนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ได้เอาไปใช้ใช่ไหมเนี่ยรางวัลเนี่ย ครับผม พี่อาทิตย์ใครเรียกพี่อาทิตย์ บ๊ายบายเจอกันครับขอบคุณมากครับ
ฝากบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า ครับผม
โทษนะคะ
ระวังรถนะคะระวังรถนะคะ
เข้าไปหน่อยค่ะเข้าไปหน่อยค่ะ
ระวังรถนะครับระวังรถนะครับเพื่อนอย่าเข้าไปข้างในเลยครับ
ไม่หล่อจังเลย
ไปนะ
ตรงนี้เป็นทางรถวิ่งนะคะเป็นเส้นสีส้มทางรถวิ่งนะคะ
ไม่เกินเข้ามานะครับ
แกงกันปะเนี่ย พี่หมากแกงเซอร์ไพรส์ เพลงเพื่อชีวิตเหรอ เซอร์ไพรส์
แม่เซอร์ไพรส์ เอาไว้ก่อน
เซอร์ไพรส์ได้เพลงเพื่อชีวิตเนี่ยนะ นึกว่าลง backing track ไปแล้ว
ครับ
เกิดทำชีวิตนี่คิดเองเหรอคะ ข้างหลังไม่ยืนได้ไหมคะอยากฟัง อย่าอกนะ
ได้ดิได้เลย งั้นครั้งหน้าเป็นละครกับมัง
โอเค
นะ
จดเดี๋ยว
ใหม่
ขอโทษนะคะ
เต็มเลย ขอบคุณครับ
ติดกล้องหมดเลยนะคะ น้องเสื้อแขนสั้นนะคะ
โอเค ต้องไปแล้วแหละ
มีใครจะให้อะไรอีกไหมคะ
ครับ
โอเคขอบคุณนะคะ